เพื่อนๆเราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชาย แวะมากินก่อน อยู่ตรงนี้เลยทางจะขึ้น ทางอะไรวะเนี่ยทางกลับรถ ตรงราชพฤกษ์ ไปดูกันว่าข้างในเป็นไงนะ ไม่เคยมาเหมือนกันมาครั้งแรก อือฮึ โหไม่คิดเลยเนี่ยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ จะแบบต้องมีที่จอดรถเยอะขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน ต้องใส่แมสด้วยเหรอเขาบอก มาไปดูกัน ไปดิเดินไปดิต้องใส่แมสด้วยเหรอไม่เห็นเขาใส่กันเลย ก็เพื่อความปลอดภัยโรคโควิดใส่แมสกันด้วย แต่เราก็เอาแมสมาอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
เจ็ด
ฮะ
ไม่ค่อยเยอะ
คนเต็มเลยเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนไม่ค่อยเยอะ
อ๋อวันนี้คนเขาบอกว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคนกันเมื่อกี้ตอนที่เราผ่านเข้ามา สงสัยเขาจะมีขายหลายอย่างเนาะพูดถึง ดูบรรยากาศรอบๆร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชาย แต่เพื่อนบอกว่า <laughs> คนขายไม่ได้คุณชายอย่างที่คิด
ก็ไม่เอาจะเอาจะนั่งข้างนอกบอกห้องแอร์แบบว่าเหมือนอากาศไม่โปร่งกลัวโรคกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ไปดู มีหลายอย่างนะของ ตรงนี้มีแบบข้างนอกขายเนาะพวก หาที่นั่งก่อนนะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆ โหอยู่ใกล้ๆบ้านแค่นี้ไม่รู้ด้วยว่ามีร้านอยู่อย่างไงเนาะ เมื่อกี้เห็นมีไอติมตรงนู้นด้วยมีไอติม
เตี๋ยวเรือเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูรอบร้านอีกที
เผ็ดน้อยนะ
เราดูเมนูก่อน
เผ็ดน้อย ครับ
แล้วก็เอา เส้นเล็ก
เส้นเล็กครับ
ไม่ใส่ผักนะคะ
ได้เลยพี่ สักครู่นะครับ
แล้ว อะไรก็ได้ปะ
ดูเมนู เอ็มสั่งอะไรมี
เพียมสั่งเลยนี่
หมูสะเต๊ะเหรอ มีหมูสะเต๊ะด้วย
มีเมนูเยอะนะดูดิ
ไม่ใช่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนๆดู มีอาหารทานเล่น มีเมนูส้มตำด้วยโอ้ก็คือเข้าร้านนี้ครบจบกระบวนมีขนมพร้อมเลย เพียบเลย อีกด้านหนึ่งเป็นอะไรพิงมาดูดิ นี่ชื่อร้านเขานะก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชาย ก็มีทั้ง ชามใหญ่ชามเล็กนั่นแหละมีเครื่องเคียง นี่มีเป็นข้าวก็มีนะข้าวขาหมูขนมจีน ก็พวกอาหารตามสั่งก็มีเนาะโอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูพาไปดูรอบๆ
เขาสั่งได้ด้วยนะเว้ย
มีโทรสั่ง
นี่ทางไลน์
ออเดอร์ล่วงหน้านี่มี QR code ด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูรอบๆร้านหน่อย ไปดูวะไปเดินดูวะ ไปให้โบพาไปเดินดู อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกขนมเนาะพวกข้าวเกรียบปากหม้อ ก็นี่เป็นขนมไทย โอ้มีหลายอย่างว่ะ ขนมขาหมู
ขนมขาหมูเป็นยังไง
ก็เป็นเหมือนที่เรากินของทอดอะที่เขาบอกอะ
ไม่ปิ้งด้วยอะ
ข้าวโพดอบโอ่งแล้วมีกล้วยปิ้งด้วย อ๋อตรงนี้ผักหยิบฟรีเนาะ พาเดิน
ไหนๆก็มาแล้วเนาะเอาไหม
มาแล้วนะหยิบผักก็ได้เอาอันนี้
อันนี้เอาป่ะเอาไม่ได้กินเนาะเอาไหมอันเนี้ย
งี้ผักหยิบฟรี เอาสักหน่อยนึง มีกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง เขามารวมเป็นชุมชนอยู่ตรงนี้เนาะ
พอไหม
พอแล้ว
เนาะ
ไปดูตรงนู้นไป นู่นไปเดินดูตรงนู้น คนเยอะมากเลย ไป อ๋อแล้วตรงนี้เป็นตู้ไอติมเนาะ จริงๆใกล้ๆบ้านนะแถวชัยพฤกษ์ นี่ฮะตู้ไอติมตรงนู้นก็จะเป็นที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวเรือกันเนาะ นี่เป็น ป้าย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อตรงนู้นเป็นที่ ย่างหมูสะเต๊ะตรงนู้น คนนี้น่าจะเป็นเจ้าของร้านนะ เมื่อกี้น่าจะเป็นเจ้าของร้านน่ะ ไปกับโต๊ะกับโต๊ะ มันสั่นๆหน่อยนะโทรศัพท์ เห็นแล้วว่าน่าจะเป็นน่าเจอเจ้าของร้านเมื่อกี้นี้
มาสายโหดเหรอ
ไม่โหดหรอก พี่อย่าไปด่าผมในโซเชียลนะเขาบอก
อะไรนะ
<laughs> เขาบอกพี่อย่าไปด่าผมในโซเชียลนะ
คนไหนวะคนไหนอะ
คนเมื่อกี้นี้อยู่ข้างใน
ผู้ชาย
ใช่เดี๋ยวเรามารอดูเมนูอาหารกัน
มันเคยมาทำฟันให้เขาเคยมาทำฟันไก่ตา
อ๋อ
อ๋อ
ก็ร้านใหญ่เหมือนกันเนาะของขายเยอะแยะเลยเนาะ ก็มาเลือกดูได้เพื่อนๆตรงนี้ราชพฤกษ์เนาะเส้นราชพฤกษ์
จะเสียงดังๆเป็นไง ร้านหน้าเหมือน
ฮะ ใช่นั่นแหละคนนั้นแหละ
ที่ไม่ใช่ เกียนมา
ไอเอ็มตรงนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรวะ
หัวเกียน
ฮะ
ตัดใหม่เลียบทางรถไฟ
เนี่ยฮะถนนตัดใหม่เลียบทางรถไฟนะ ก็เมื่อกี้ชวนไปดูไม่ยอมไป
หน้าเหมือนใครวะหน้าเหมือนดาราตลกคนนึงนึกไม่ออก
หน้าเหมือนใคร
เขาดูตลกตลกมันไม่ตลกเขา ไม่ได้ดุเหมือนที่เอ็มบอก
เนี่ยเดินดังๆเสียงดังๆ
นู่นนู่นคนนู้นนู่น
ชี้มั่วไปหมดคนเยอะแยะ
นั่นน่ะคนหัวโล้นๆน่ะ
อ๋อที่กวักมือเหรอ
นั่นแหละ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเราจะ มีคนที่เสียงดังที่สุดในร้านอยู่คนเดียวอ่ะไปดู
เดี๋ยวเรารออาหารมาเนาะ
ไอ้นี่ไม่มีหมูสะเต๊ะหมด
ฮะ
หมูสะเต๊ะหมด
เมื่อกี้ไปถ่ายตรงหมูสะเต๊ะมาหมดแล้วเหรอขายดีเหรอ
หมด หมายความว่าเขาคนสั่งก่อนเราคงหมดแล้วแหละ
อร่อยเหรอหมูสะเต๊ะอร่อยไหม
พอกินได้
โอเคหมูสะเต๊ะหมดแล้วเพื่อนไม่ได้กินแล้ว <sighs> เดี๋ยวรอก่อน
สั่งเล้งมาแทน
แต่ว่าเมื่อกี้สั่งเกี๊ยวทอดมา
เดี๋ยวทอดเรื่อง
นี่เกี๊ยวทอด
อ้าวเมื่อกี้มึงสั่งเกี๊ยวทอด
กินกับก๋วยเตี๋ยว
ก็เขาก็ชี้ตรงนี้ไง
ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค เดี๋ยวเราเจอกันตอนอาหารมาครับเพื่อนๆ เครื่องดื่มมาแล้ว เอ็มสั่งอะไรวะ ต้มอะไรวะ
เฮ้ย ระวังเดี๋ยวเอาให้
อันนี้คือ ต้มกระดูกอ่อนไม่นานนะแป๊บหนึ่งไม่ถึง10 นาทีเนาะได้แล้วเนาะ ต้มกระดูกอ่อน ก็มีเราสั่งเอสมากินกันโอเค ราคาก๋วยเตี๋ยวให้ฟัง มีก๋วยเตี๋ยวชามเล็ก
ดูเมนูไหม
20ชามใหญ่40ถ้าใส่ถุงกลับบ้านก็40เหมือนกันแล้วก็เกาเหลา50พิเศษ60ผักบุ้งลวก15บาท
เหมือนอะไร
กากหมู20เกี๊ยวทอด15บาทแคบหมู7บาทแล้วก็ข้าวเปล่า10บาทนะ
กับแก้ม
ฮะ
เหมาะกับการเป็นกับแก้ม
รสชาติเหมือนกับแกงพี่บอก
รสชาติเหมือนกับแก้มมาแล้วมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเด็ก
ไหนของใครของเด็ก นี่สั่งชามใหญ่มาหมดเลย
นี่หมายถึงว่าไม่ใส่ผักเด็ก
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่วะพิเศษเนาะ
40
50ของเขาพิเศษ
มีพิเศษกว่า
พิเศษมันมี
มีแค่ 40ป่ะ
อ๋อ
40 20กับ 40 50 มีเกาเหลา
อ๋อ อ๋อนี่เส้นบะหมี่ดูเส้นบะหมี่ โอ้ดูน่ากินว่ะเส้นบะหมี่นะที่นี่
เฮ้ยบะหมี่เขาบะหมี่ดีนะเว้ย
อันนี้ของโบแบบ40เหมือนกันไม่ใส่ผักอันนี้ของต่อก็
ไม่พอก็เบิ้ล
ปกติ
นะ
ไม่พอก็เบิ้ล
เดี๋ยวเราสั่งข้าวมาด้วย
แต่เรื่องเผ็ดมันใช้ได้เลยนะบอกไว้ก่อน
ก็มีแค่นี้เพราะว่าหมูสะเต๊ะไม่มี นี่ก็เป็นต้ม รสชาติโบชิมยัง
ลองชิมดู
เปรี้ยว บอก
เปรี้ยวรสชาติเปรี้ยวเหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มเพื่อนบอกเพื่อนเอ็มบอกว่า ไงโบรสชาติอร่อยไหม
พี่เอาอะไร อันนี้อร่อย ได้ไหม
จริงๆเขาจะให้เรานั่งโต๊ะใหญ่ไง
ไม่บดให้ยังชิมก่อน
ไอ เอ็มมันอยากจะนั่งโต๊ะเล็กไงไม่ดูตัวเองเลยดูแล้วก็เลยแบบทีมก็เลยแบบดูคับแคบไปหน่อยนะแต่จริงๆเขามีโต๊ะใหญ่นะเพื่อน เขาดังอยู่นะร้านเนี้ยเนาะ ในพันทิปเขารู้จักกัน เพื่อนว่างั้น เราก็มาครั้งแรกเหมือนกัน โบชิมนี้รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยไหมเข้มข้นไหม
เข้มข้น เขาปรุงมาระดับหนึ่งแล้ว อยากเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่ม
เส้นบะหมี่นี่น่ากินมากเลยนะไม่เหมือนบะหมี่ กากๆทั่วไป เป็นเหมือนบะหมี่พิเศษหน่อย เส้นจะแบน
ดู
ๆนี่ก็ไม่น้อยนะเท่าไหร่40หรอ
40ไง
ก็โอเคนะรสชาติเข้มข้นเหรอ
ได้
ถ้าอยากกินหมูสะเต๊ะต้องมาเร็วๆหน่อยนี่ตอนนี้ประมาณกี่โมง11 โมงเกือบเที่ยง
จะเที่ยงแล้ว
จะเที่ยงไง9นัดกันไป9 โมง เดี๋ยวต่อจิกินบ้างละ อันนี้เพิ่มกากหมูกากหมูก็ถุงละ20เกี๊ยวเท่าไหร่
20แล้วมั้งเอาไหม
เกี๊ยว 20ใช่ไหมอ้าวไม่แกะเกี๊ยวเหรอ
เกี๊ยว 15 บาท มันจะมีน้ำจิ้มไก่วันนี้แม่งไม่เห็นมี
อ๋อปกติเกี๊ยวกินเล่นได้
เกี๊ยว15 บาท
เอาไหมล่ะ
น้อยเนี่ย
40มองไม่เห็นเลย มา
โอ้เปื้อนน้ำมาข้างหลังอะไม่ยกมาไม่ดูก่อน
นี่นะเดี๋ยวให้ต่อลองชิมบ้าง
ดีครับเพื่อนๆ น้ำเขาแบบขลุกขลิกมากนะ
อืม
ดูเดี๋ยวชิมดูก่อน นี่ไม่ได้ปรุงนะ
ชิมแบบว่ายังไม่ได้ปรุงก่อน
ถ้าดีว่ะ
บอกแล้วว่ารสชาติดี
ดีนะ แล้วก็เยอะนะเนี่ย
เยอะใช่
อันนี้หมูตุ๋น
นี่รวมเนาะใส่ทุกอย่าง
อันนี้คือรวมหมูตุ๋น
มีลูกชิ้นหมูสดหมูตุ๋น
ชิมเส้นก่อน เส้นหนึบ
เส้นก็หนึบดีอืม
ๆชิมหมูตุ๋น
ชิมหมู
หอมหอม ดีดีดี
โดยรวมดีอ่ะ
เยี่ยมเลยว่ะ
นี่ลองชิมอันนี้เลยทีเดียวได้ไหม
ชิมนี่เลยเหรอ
อืมนี่อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหมู
อันนี้เท่าไหร่ต้มแซ่บกระดูกหมู
60 บาทมั้ง
ต้มแซ่บกระดูกหมู60
60
50 60
ไหนดู
ชิมน้ำ
มีน้ำก่อนเออ
อร่อยมีเบียร์พกเบียร์มาด้วยไหมเหมาะมากเลย
แซ่บ
หมูเปื่อยมาก
เปื่อย โอเคอร่อยนะ
อร่อย
ก็วันนี้ก็
แล้วก็มี พริกแห้งโรยๆมาอร่อย
มีพริกแห้งด้วย วันนี้ก็สั่งแค่นี้เพราะว่ามันเป็นข้าวเช้าเดี๋ยวต้องไปต่อ
หมูสะเต๊ะหมดเนาะ
หมูสะเต๊ะหมด
ถือว่าโอเคนะ ยกนิ้วให้เลย
ยกนิ้วให้เลยโอเคกินก่อนนะ
กินก่อนโบหิวแล้ว อร่อยมากทุกคนแช่มชื่น ทานก่อนทานก่อน มาแล้วเพื่อนๆขนมถ้วยนี่ชุดเท่าไหร่วะ
คู่ละ10 บาท
ขนมถ้วยคู่ละ10 บาทนะเพื่อนๆ เจ้าของร้าน ถ่ายไม่ทันเพื่อนๆทองเส้นเบลเลอร์เลยว่ะ เดี๋ยวค่อยรีวิวขนมถ้วยนะคือกินหมด <laughs> มีสอนเรียนสูตรด้วย
เอา
อร่อย เพื่อนบอกว่าขนมถ้วยนี่เนี่ยอร่อยสุดละมันที่อื่นเขาจะเละๆนี่มันจะเป็นก้อนหน่อย ดูจากการที่มันแดกเข้าไปแล้ว ไม่ทันครับฝาแรกมันไม่ค่อยร่วมมือเท่าไหร่เดี๋ยวให้โบรีวิวแล้วกันเดี๋ยวมันกินคู่ละ10 บาทนะ เอฟไหมอร่อยดีนะไอเนี่ย ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูเปื่อยมากเลย อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะกุ้งเหรอ
ไม่ได้กินปอเปี๊ยะนะจะเอาน้ำจิ้ม
ขอน้ำจิ้มเขาก็ได้ปะ
แม่งเลวร้ายมากเลยจะกินเกี๊ยวกับ
พูดจาเลวร้าย น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอย่างเดียวที่สั่งปอเปี๊ยะมาเพราะว่าอยากได้น้ำจิ้มนะ โบรีวิวดิ ลองชิมปอเปี๊ยะดู ตรงนี้ปอเปี๊ยะชุดเท่าไหร่วะเอ็ม
40 บาท
อยู่ร้อนๆเลยนะ
ปอเปี๊ยะ 40 30 30 40
30 30 40เนี่ย
เนี่ย
อ่ะเพื่อน
ร้อนๆเลยอ่ะยังร้อนอยู่เลยว่ะ
ๆอ่ะ
ร้อนอ่ะ
กินเลย
มันร้อน
ร้านนี้ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะเพื่อนๆ
แต่ดังก๋วยเตี๋ยวเรือ
กุ้งเป็นตัวนะเขาทำกุ้งเป็นยืดๆมาใช่ไหม
อืม กุ้งเป็นตัว
เขายืดๆมา โอเคอร่อยไหม
อร่อย
ร้อนนะเขาทอดมาให้ร้อนๆเลยนะเพื่อนๆต้องเป่าก่อนนะเขาจะกินเข้าไป
ร้อน
อร่อยไหมตกลง
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยดี
อ๋อกุ้งเหรอไม่ได้มาจากแป้ง
กุ้งเป็นตัว เขากุ้งที่นี่เขาเป็นตัวตัว
อร่อย
อ่ะอร่อยครับเพื่อนๆ
จริง
แต่เดี๋ยวรอขนมถ้วยก่อน
น้ำแข็งที่นี่เขาก็เป็นก้อนด้วยนะ
ฮะน้ำแข็งที่นี่เป็นก้อนด้วย
เอาเลยปะล่ะ
เออฮะ อ๋อจะกินขนมถ้วยเลยอ่ะโอเค
นี่นะ
อ่ะ คู่ละ10 บาท
พี่เอ็ม
โบกกินไปแล้วเนี่ย
ใช่มันร้อนอยู่ นี่
นะ
มันร้อนอยู่มันพักไปก่อน
ดูขนมถ้วยเพื่อนๆ คู่ละ10 บาทก็ตกฝาละ5 บาทเออว่ะที่นี่มันดูเป็นก้อนๆเออใช่
เรากินฝาหนึ่งก็ได้นะไม่ต้องกินคู่หนึ่ง
อ่ะกินเลยนี่
นะโห
โห
ดู
หอมไหมหอมไหมดมดิ
หอมใบเตย
อืม อ่ะชิม เป็นไงบ้างรสชาติ
ดีอ่ะ
ฮะ
อร่อยอร่อย อร่อยจริง
เข้มข้นไหม
เข้มข้นเข้มข้น แต่ว่ามันจะแข็งแข็งไง
อืม
บางคนก็ชอบแบบแข็งแข็ง
อ๋อแบบเป็นแข็งๆบางคนก็ชอบแบบ
ก็ชอบแบบ ว่ามีแบบ texture หน่อยเออ
นิ่มๆนะแต่นี่จะออกเป็น
ขาว
หนึบไหมหนึบหนึบหนึบแข็งๆเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวต่อให้รีวิวของต่อดู เพราะว่าปากคนไม่เหมือนกันเนาะ โอเคกินก่อนคือต่ออย่างแดกไปหมดเลยคนอื่นเขาแดกไปถึงไหนเอ้ยเขากินไปถึงไหนแล้วฮะ โอเค เพื่อนๆเขามีบริการสั่งนะเห็นไหมมี น้องที่ส่งอาหารเขาก็มาสั่งมารับของกัน
แพนด้า
เออฟู้ดแพนด้า เป็นไงครับ ครั้งแรกของร้านก๋วยเตี๋ยวคุณชาย ไงเยี่ยมนะ อร่อยมาก ต่อยังไม่ชิมเหรอบ้าง
นี่
มันซูมอยู่หรือเปล่าดูด้วย ขอตังค์
อะไรนะ พอแล้วพอแล้วไม่กล้าออกไม่กล้าออกมา นี่นะที่นี่เขาก็มีแบบ ไหนดู ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูนะเขาก็จะให้มาแบบ ขาหมูเป็นถ้วยหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่ามาจานหนึ่ง50 บาทเดี๋ยวไว้วันหลังโบกับต่อจะพามาลองดูว่าข้าวขาหมูเขาอร่อยสมชื่อจริงหรือเปล่าเนาะ
ใช่ให้มันพูดบ้างกินอยู่พูดอยู่คนเดียวเลยไม่ได้กินสักที
เนี่ยไม่น่ากินไม่หมดสักทีเนี่ยคนอื่นเขาก็รอนี่ไง เนี่ยเขาไปต่อกันไม่ได้ไง ต่อจบแล้วนะคะนี่ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วยอดเดี๋ยวลองให้ต่อชิม
เยอะนะเนี่ย
ใช่เยอะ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 
ต้มเนี้ย
ไม่แพงที่นี่ขาย
ที่ใส่กินไปสี่ชิ้นแล้วอ่ะ
พี่เอ็มกินไปเท่าไหร่
สี่ชิ้นแล้วอ่ะ
สี่ต่อกินไปเท่าไหร่
สี่ชิ้นเหมือนกัน
หรอโบกินไปสองอะไรว่ามี10 ชิ้น
มา10 ชิ้นอ่ะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ ปอบเปี๊ยะนะ แล้วปอบเปี๊ยะเขาเป็นแบบแท่งๆเห็นไหม
เพิ่มกุ้งหาง
เป็นกุ้งกุ้งปอบเปี๊ยะกุ้ง
อืมต่อไปกุ้ง
ใช่ น้ำจิ้มเป็นไง ดีอยู่เนาะ
น้ำจิ้มก็ เนี่ยเข้มข้นเลย
อืม
หวานหวานออกหวานหวาน
โต้งนะ
เอ็มบอกว่านะกุ้งตัวเล็กไปหน่อย หรือจะเอาอะไรมากเท่าไหร่นะ30 40ไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
ให้มากี่อัน5-6 อันเนี่ย
ให้มากี่อันพี่เอ็ม
5 ตัว
ห้าตัว
ก็ถูกนะราคาประมาณเนี้ย
ไม่แพงที่นี่ขายของไม่แพงก็
ตัว8 บาท
ตัวละ8 บาทตกตัวละ8 บาทอ่ะ
ดีนะถ้ากินตอนร้อนๆเมื่อกี้แต่นี่ก็ยังร้อนอยู่เลย
ใช่ ตะกี้กินตอนร้อนๆดีมาก
นี่ก็ยังร้อนอยู่
อืมต้องไปนั่งกินกลางแดดไงปะออกไปดิ
นะเดี๋ยวชิมขนมถ้วย
เป็นแบบว่าชิมเร็วๆอ่ะนี่ขนมถ้วย เหลือ ถ้วยสุดท้าย
คู่สุดท้าย
อืมคู่สุดท้ายก็ได้ อืม
อ้าวช้อนมีแค่นี้เหรอ
ใช่ เขาให้ช้อนมาแค่เนี้ยเอาช้อนของตัวเองแล้วกัน เนี่ยช้อนเนี่ย
ไหนช้อนของตัวเอง
นี่ดูนะ
โอ้รู้สึกถึงความแบบ
ความแบบ
หนึบนะมันหนึบหนึบ
เขาเป็นหนึบๆเออ
อันนี้เขาจะไม่เละเหมือนร้านอื่นน่าจะแบบ
ใช่ใช่
หอม
หอม
ตกฝาละ5 บาท
อืม
เป็นหนึบหนึบ
หนึบหนึบอืมใช่
ดีนะ
ดีดีหนึบหนึบ
ไม่เปิด อะไรบ้าบอลฝา
อ่ะคนละครึ่งก็ได้
ก็ถ่ายรูปมากขนมถ้วย กดสลับมาถ่ายรูปมาอร่อยไม่อร่อยเอ็มไปหยิบมาของออกโต๊ะของอีกโต๊ะอีกฝั่งมาอีกคู่นึงแล้ว
อืมใส่แบบเนี้ยเหมือนอันนี้เลย
อะไร
หอมเจียวหอมเจียวด้วย
เหมือนอะไรวะตกลงเหมือนอะไร โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเรียกคิดตังค์กันมาดูเท่าไหร่กัน อร่อยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพามากินขาหมู นี้กินไม่หมดแล้วเนี่ยนึกว่าจะกินแบบลองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
4ครับเอ้ย3
3ถ้วย120 บาทพี่ปอเปี๊ยะ40 ครับต้มแซ่บ 60ผมถ้วย1คู่2
ก๋วยเตี๋ยว 40นะ
3 4คู่40ครับมีกากหมู20 1ห่อมีเกี๊ยว15มีเอฟ3ขวดครับ45 340 บาทครับ
ทั้งหมด340ไม่แพง
ครับ ผมรับ500 160
เลี้ยงเหล้าเลย
100ครับ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
60 60 บาทเลยครับขอบคุณครับ
โบบอกว่ามันเลี้ยงอันนี้แต่มึงเลี้ยงเหล้า นั่นแหละ เออเฮียบ้านมีอะไรกินเปล่าวะ ซื้อหมูไปปิ้งบ้านมึงกินป่ะหมูย่างอะไรเงี้ยเอาป่ะ300เท่าไหร่นะ300เท่าไหร่นะ360อ๋อ340
เอาไปกินด้วยน่ะ ได้น้ำจิ้มเลยปะล่ะ
มึงร้านจิ้มเลยมั้ยมันเอฟน้ำจิ้มที่นี่มากนะ <laughs> อร่อยมากนะเพื่อน
ไม่ใช่เลยนะเว้ยมันเหนียวมือ
จบคลิปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านคุณชายโบปิดคลิปก่อนดิ ก็อย่าลืมมากินกันนะฮะอร่อยดีอร่อยอร่อย
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา
โหเต็มโต๊ะเลย 300 กว่าบาท
ใช่ไม่แพงไม่แพงก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชายครับ
คุณชาย
แต่วันนี้เราไม่ได้กินไอติมเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาอีกที
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเรา ต้องรีบไปเดี๋ยวไม่รู้ถึงนครนายกกี่โมง
ใช่ ใช่ครับโอเคครับเพื่อนๆสวัสดีฮะอย่าลืมมาเจ้าของร้านที่นี่ตลกดีนะฮะ
บาย
บายบ๊ายบายเจอกันก๋วยเตี๋ยวเรือคุณชายให้ดูบรรยากาศก่อนไปอีกทีนึงไปละ บาย